เอศักดาคม มังกี้ไดเรค
ขอบคุณค่ะสปอนเซอร์
ขอบคุณครับสปอนเซอร์ใครอยากสนับสนุนเรานะ <laughs> นี่นี่ลิ้นพันเลยอยากให้เขาสนับสนุนลิ้นพันเลยเห็นไหมอยากจะสนับสนุนเรานี่โทรมาเบอร์นี้ได้เลย
ใช่ ใช่
เป็นสปอนเซอร์เรานี่ผมบอกเลยนะโอ้โหขายของช่วยกันเต็มที่
ใช่
ได้
เลย
แล้วครับ
บุญด้วยได้
เออ
ได้บุญด้วยขอขอบคุณเอศักดาคมครับผม
ยอดด้วย ศูนย์รวม
เครื่องรางของพี่เอนี่ผมบอกเลยทั้งของขลังนี่ดีมากๆเออเพราะว่าเขาเป็นศูนย์รวมพระเครื่อง
ดี ยุค
<laughs> และเขามีรายการเรื่องส่องอย่างเซียนไงเขาเลยมองแบบเป๊ะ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 เลยว่าอันนี้ของแท้อันนี้ของปลอมอันนี้ยังไงไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาการันตี
ใช่แล้วครับ ใช่
ว่าของเขาแท้แน่นอนไม่แท้ยินดีคืนเงิน
บอกว่าถ้านอนสะดุ้งมาคืนได้เลย
อ่า
พระปิดตาแม่สีดาจันทร์ค่ะ
อ่าฮะเป็นขนุนยืนตายพาย
ใช่เป็นขนุนยืนตายพายจากจังหวัดน่านนะคะทำพิธีปลุกเสกตั้งแต่เหนือลงใต้ใต้ขึ้นเหนือเลยทีเดียว
อ่าติดตามได้เลยจ้า
ขอขอบคุณมังกี้ไดเรกครับ
อยากจะได้นี่เลยฮะของใช้มหัศจรรย์นี่ต้องมังกี้ไดเรกเลย
ใช่ ถูกต้องครับ
ไม้ม็อบมหัศจรรย์ที่บอกได้เลยนะฮะราคา หนึ่งพันแปดร้อย กว่าบาทเนี่ย
ถูกต้อง
มันคุ้มมากๆใช่เพราะว่าเวลาคุณจะซื้อไม้ม็อบหนึ่งทีเนี่ยอันนึงเนี่ยเอาเอาถูกๆนะ
คุ้ม ใช่วัสดุคุณภาพขนาดนี้
อ่ะ
เจ็ดร้อยบาทแปดร้อยบาทบอกเลยคุณต้องไปซื้อของมังกี้ไดเรกเพราะว่าของดีจริงๆและยังมีฟองน้ำด้วยนะติดตามได้เลยนะพี่เพจมังกี้ไดเรกครับผม
เยอะ
ขอขอบคุณอ้าปากค้างสตูดิโอค่ะ
นี่เลยครับใครอยากจะทำคอนเทนต์วิดีโอต่างๆนะไม่ว่าจะเป็น TikTok Reel
ใช่
หรือว่าจะเป็น Shorts
ถูกต้อง
ถ้าคุณทำไม่เป็นว่าต้องทำแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยปรึกษาได้เลย
อ่าเนาะ หรือไม่มีโครงตั้งแต่ไม่มีโครงเรื่องเลยได้ไหมพี่เจ
ใช่
ได้เลยได้เลยสามารถทำได้หมดอยากจะหานางแบบมา
ใช่
อ๋อเนาะ
ถ่ายอ่าแล้วก็ไปถ่ายที่สตูดิโอเราสามารถจัดเซตสตูดิโอให้คุณได้ทุกรูปแบบทำได้หมดเลยนะฮะโทรหาเราสิอ้าปากค้างสตูดิโอ
ใช่
ทำไมคุณแม่ถึงไม่อยากอยู่บ้านหลังนี้
ไม่รู้เหมือนกันอยู่ดีๆเขาตอนแรกอะแม่เขาสายมู
อืม
มูแบบมูมากมูมากเพราะว่าบ้านที่หนูบอก
เชื่อร่างทรง
ใช่
อ่า
อ่าตามใครบอกเขาก็ใครพาไปเขาก็ไปอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
แล้วอยู่ดีวันดีคืนดีเขาก็ ไม่เอาแล้วกูไม่เอาแล้ว
เลิกเลย
ใช่แล้วก็เก็บทุกอย่างอะไรไม่รู้
ทิ้ง
ทิ้งใช่ทิ้ง
ทิ้งหมดเลย
<laughs> ตามสเต็ปเลย
ไปไว้วัด เออไปไปไว้วัดขนาดไอ้หลวงพ่อโสธรอ่ะเขาเช่ามาแล้วก็
อ่า
<laughs> จากวัด
อยู่มาตั้งใช่อยู่จากวัดแล้วเขาบอกว่าไม่มีฐาน
เออ หมดศรัทธาไปเลย
ทุกวันนี้คุณแม่เหยียบบ้านหลังนี้ไหม
มาไม่มามาครั้งหนึ่ง
อ่า
แล้วเขาก็เนี่ยแหละเขาแบบหนูก็รู้ว่าเขาเป็นคนสะอาดไงแล้วมันมันก็ไม่ได้สะอาดมากขนาดที่เขาอยากจะมาเหยียบไง
อืม อืมฮึ
อืมเขาก็มาแล้วเขาก็รีบกลับ
นั่นคืออีกเหตุผลหนึ่งที่เขาไม่มาทุกวันนี้เช่าอยู่
อืมใช่ ใช่เช่าเก้าพัน
เดือนละ เก้าพัน
อืม
ยอมไม่อยู่บ้านตัวเองนะ
ราคาดุนะ ราคาดุนะ
ใช
อ่าคราวนี้อย่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณบอกว่า
่
ตีจู้
ตีจูเอียะผมเห็นครับเป็นตีจูเอียะล้างครับ
อ๋อนี่โอ้ยตายเพิ่งเห็น
นี่ เห็นไหม
เอาเพิ่งเห็นเพิ่งเห็นเพิ่งเห็น
ผมกำลังจะบอก อีกหลายๆท่านว่าวันหนึ่งที่คุณมีความศรัทธาเนี่ยคุณก็จะจัดทุกสิ่งทุกอย่างแบบเต็มเปี่ยม
เต็มเปี่ยม เต็มเปี่ยม
แล้ววันหนึ่งมาถึงรุ่นลูกคุณรุ่นหลานคุณหรือแม้กระทั่งแค่ตัวคุณเองน่ะ
ไม่อิน มันเก่าไปไง
ดูแลไม่เพียงพอสุดท้ายนี่ครับตีจู้
อ่า สภาพจะเป็นอย่างนี้
มาอยู่ในสภาพนี้
แล้วถามว่าตีจู้จะอยู่
คุณเห็นตีจู้ไหม
ไม่เห็น ถ้าพี่เจไม่บอกว่าอยู่ตรงนี้ตู่แทบจะเดินข้ามไปเลยด้วยซ้
อ่าฮะแปลว่าเจ้าที่ไม่อยู่แล้ว
ำคือเดินผ่านไปผ่านมาเมื่อกี้
ครับ
น่าจะสามสี่รอบได้อะไม่เห็นเลยสักรอบหนึ่ง
อ่า อือฮึ
อืม
อันนี้หนูก็ยกไปทิ้งได้เลยไหม
ซึ่ง
ถ้าถามว่ายกไปทิ้งได้เลยไหม
ครับ
คือ
หนูว่าไม่กล้าไง
อ๋อไม่กล้าเอาเข้าใจเข้าใจ
อ่าฮะจริงๆก็คือก็ถ้าคุณคิดว่าไม่อยู่แล้วก็คือไม่อยู่อะครับ
อืม
อืม
อยากทิ้งไหม
อยากทิ้งค่ะเพราะว่าหนูก็ไม่แน่ใจว่าว่าเฮ้ยหนูดูรายการใช่ว่ามีไหมอะไร
มีไหม อืม
อ่า
ไหมมีผลกลัวจะมีผลอีกไงเราอืม
ครับ คุณออฟบอกไม่มีแล้ว
ไม่มี
อาจารย์เต้บอกว่าทิ้งได้เลย
ไม่เห็น ทิ้งได้เลยทิ้งได้
จามนะเดี๋ยวจัดการให้ถ้าจะทิ้งนะเอาความสมัครใจโทรถามแม่ก่อนแล้วกันนะ
ค่ะ แม่ทิ้งอยู่แล้วแหละเพราะว่าเขา
โอเค
โอ้โหมันไปสภาพเนี้ย
ใช่ตอนแรกเราจะถามว่าจะเปลี่ยนใหม่ได้ไหมแบบว่าเหมือนตีจู้
อ่า
เชิญไมค์
ยังอยู่ใช่
อ่าฮะอ่ะเดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นไปชั้นลอยคุณออฟ
หนูแม่
เอ้ยชั้นลอยไม่มีไรก็มองเห็นกันอยู่ตรงนี้ คุณรู้สึกถึงอะไร
ไม่รู้หนูแค่ <laughs> ไม่ชอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ชายที่คุณเห็นนะคนนี้ป่ะ
อ๋อ อันไหนอีกอะ
ขออนุญาตขออนุญาต
เออใช่คล้ายๆอย่างนี้แหละแต่ว่าน่าจะแบบว่าเหลี่ยมๆกว่านี้หน่อย มีความแบบ
ผมเป็นไง
ก็จะเป็นผมสั้นค่ะแต่ว่าไม่ใช่ผมทรงแบบเกรียนๆแบบนี้อ่ะ
เป็นรองทรงเดี๋ยวยังไงเนี่ยตอนนี้คุณคิดว่าคุณเห็นคุณพ่อนะ
อืม อ๋อเหรอนี่คือคุณพ่อเหรอคะ
ใช่ค่ะคุณพ่อ
ใช่ คุณคิดว่าคุณเห็นนะ
น่าจะใช่อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวว่ากันนะข้างบนเนี่ยคือพอขึ้นไปชั้นนี้เป็นชั้นลอย
ใช่เป็นชั้นลอย
ชั้นต่อไปเป็นชั้นที่น้องหลานเห็น น้องเห็น
ใช่ อ่ากิ้งกิ้ง
กุ้งกิ้งอยู่ไหนลูกได้นะอ่ะ
ใช่น้องคนนี้แหละ
สวัสดีค่ะ อ่ะกุ้งกิ้งทำไมคุณเห็นอะไร
หนูเห็นผู้ชายอะค่ะ เป็นเงาอยู่ตรงนี้
อ่าฮะ
อ่าตัวใหญ่
เขามีลักษณะใหญ่ไหม
เออตัวใหญ่ไหม
ใหญ่อย่างพี่ออฟไหม
ตัวใหญ่
หรือว่าเล็กกว่า
เล็กกว่า
อ้วนหรือผอม
เล็กกว่า
สูง
สูงไหม
คือสูงไหม
สูงไหม
สูงค่ะ
สูงแต่ตัวเล็กกว่าพี่
สูง ผอมใช่ไหม
ผอมค่ะ
ผมเป็นยังไง
สั้นกว่าพี่นิดหน่อย
อ่า
เป็นผมสั้นนะอ่ะคุณเห็นคนนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่หนูก็เห็นน่าจะคนเดียวกัน
อ่ะใส่ชุดสีอะไร
อุ้ยไม่เห็นเลยค่ะเรื่องชุดเนี่ย
ใส่ชุดสีอะไร
ไม่ทันได้สังเกต
สีดำค่ะ
ใส่ชุดสีดำ มียันด้วยฮะ อ่ะคุณเปิดหน่อย
อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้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 ค่ะ
ว่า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 เกิดอะไรขึ้น
มันเป็น มันเป็นแรงดูดเนาะมันเป็นแรงดูดประตูออกไปและข้างหลังประตูตอนเปิดที่มันมีช่องช่องระหว่างประตูอยู่ค่ะ
อ่า อ่า อ่า
หนูมั่นใจว่า
ว่า
ผู้หญิงตัวเล็กคนหนึ่งที่เป็นคนเปิด
อืม
ให้
มีคนเปิดประตูให้
อืม
อ่าฮะ
มีคนเปิดประตูให้จะต้องเป็นผู้หญิงตัวเล็ก
อืม
ไม่ตกใจ ไม่ใช่มันเป็นไฟกระพริบข้างนอกเองโอเค
อ่า
เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เปิดประตูให้ค่ะแล้วก็เป็นผู้หญิงตัวเล็กที่ตัวแค่ขอบยันอะ
อืมอืมอืมนี่นะ
โอ้ น่ากลัวทีเดียว
เหรอ นี่เขาเดินตัดเขาถ้าเขาเดินตัดตรงนี้ได้เขาลอยนะเขาต้องลอยนะ
คือไม่คือ ไม่ใช่พี่เจคือมันเป็นเงาอยู่ในนี้อยู่ในนี้ใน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 ชั้นเนี่ยในชั้นลอยเนี่ยค่ะแต่ว่าตรงระหว่างไอ้ช่องว่างตรงนั้นอะคือเราเห็นเป็นช่องว่างแล้วก็พื้นนี้ใช่ไหมคะ
อ่าฮะ อ่าฮะ อืม อืม
ถ้าเขาเดินตัดช่องนั้นไปอะคือ มันจะชัดมาก
อ่า
เพราะฉะนั้นคือเขาชัดมากอะ
อ่าฮะกุ้งกิ้งหนูเห็นอะไรลูกเมื่อกี้
เมื่อกี้หนูเห็นผู้หญิงเดินเข้าไปในห้องอะค่ะ
หนูมีเพื่อนแล้ว
นี่ไง หนูเห็นผู้หญิงเดินเข้าไปในห้องเมื่อกี้เลยเหรอคุณออฟเขาบอกว่าเขาเห็นเขาเห็น ตรงนี้นะ
นี่ตรงนี้คือเขาเดินตัดตรงไอ้นี่นะคะคือเดินตัดพื้นที่ว่างไงมันก็เลยเห็นชัดว่า
เดินตัดไป
เป็นคนเดินตัดไปอย่างเงี้ย
เมื่อกี้นะฮะ คุณเห็นพลังงานเดินผ่านไปด้านนี้นะ
ใช่
อ่าฮะ
คือต้องบอกว่าตอนแรกอ่ะคือเห็นว่าเขาเปิดประตูให้แหละ
ครับ
จะบอก
เขาเปิดประตูดูดประตูให้
เออใช่เป็นการแบบคือเห็น
เป็นจังหวะจังหวะหนู
จังหวะจังหวะช็อกคือเหมือนกับพอเปิดประตูปุ๊บแล้วมันจะเห็นเงาแวบเดียวแล้วก็หายไปไงคะ
อ่า อ่าฮะ
แล้วสักพักแล้วสักพักนึงอ่ะหนูก็เห็นเขาอย่างนี้
อืม
เป็นเดินอย่างเงี้ย แล้วก็เดินไปอย่างเงี้ย
เดินเร็วๆอย่างนี้
เออใช่
คุณอ๊อฟเห็นอะไรไหม
เห็นอยู่ทางนี้
อยู่ไหน อยู่ฝั่งนี้กุ้งกิ้งเห็นอะไรไหมลูก
มองไม่เห็นค่ะ
อ่าดีแล้วลูก ดีแล้ว เป็นผู้หญิงผู้ชายคุณอ๊อฟ
ผู้หญิง
ผู้หญิงนะ
ผู้หญิง
ผู้หญิงนะ
ผู้หญิงตัวเล็ก
เขามองลงมาตรงไหน
เนี่ย
เนี่ยเนี่ย ตรงนี้เหรอเขามองลงมาเหรอ
ใช่ใช่คืออีกนิดนึงพี่เจ
อันนี้ตัวเลขขยับนะฮะ ตัวเลขขยับอยู่นะ นี่นะฮะนี่นะฮะตัวเลขขยับอยู่นะ มองลงมาแบบ เงื้อหน้ามองลงมาอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่แบบชะชะเง้อหน้าลงมา
เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะเข็มกระติก เข็มกระดิกนะครับ นี่ฮะนี่ฮะ เอาดิ เอาดิ
ผู้ชายถอดเสื้อ
มีผู้ชายถอดเสื้ออีก สวัสดีครับ
หัวเราะเยาะทำไม
ใครหัวเราะ
ไม่รู้ เขาหัวเราะเยาะเรา
ตรงนี้นะ
มันเป็นเสียงหัวเราะ
เสียงหัวเราะมาจากแถวนี้นะ
มันเป็นเสียงหัวเราะเยาะอ่ะหัวเราะเยาะแบบ แบบมันไม่ใช่ขำแบบฮ่าฮ่าฮ่าอย่างเงี้ยมันเป็นเสียงแบบ
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ
อย่างเงี้ย
อืมอืมอืมเดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวจะเข้าไปในห้องห้องนี้ ซึ่งเป็นห้องที่คุณพ่อเนี่ย เคยนอนอยู่ที่นี่นะฮะ ครอบครัวทั้งครอบครัวเลยดีกว่า นอนอาศัยอยู่ที่นี่มาก่อน แต่ตอนนี้เป็นห้องของน้าสาวไปแล้ว อ่า โอเค พี่สาวปะ
พี่สาวแฟน
พี่สาวแฟน อ่า โอเค ไปครับ คุณเห็นอะไรบ้าง
หนูเห็นผู้หญิงภาพผู้หญิง
ฮะ นี่คุณพูดพร้อมกับน้องนะ
ผู้หญิงคนหนึ่งนั่งนั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณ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 แป๊บหนึ่งนะ หนูเห็นอะไรลูก
เมื่อกี้หนูเห็นผู้หญิง
ทำอะไรอยู่
เฉยๆแล้วก็หายไปเลย
อยู่ตรงไหนลูก
นั่งอยู่ตรงที่นอน
ใช่
นั่งอยู่บนที่นอน
ใช่นั่งอยู่บนที่นอนเหมือนจะ เหมือนกำลังนั่งหวีผมนั่งทำอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ไม่รู้อะคือนั่งอยู่แค่นั้น
อยู่กับผมอ่ะเขาทำอะไรกับผมก็ไม่รู้
อ๋อแล้วก็ ใช่แล้วก็หายไป
แค่แป๊บเดียว
แค่แป๊บเดียว น้องเป็นคนเห็นผีว่างั้น
หนูที่หนูบอกไว้ว่าเด็กทุกคนเห็นอยู่แล้วแต่น้องเขายังเก็บความละเอียดของจิตนั้นไว้ได้อยู่
อ่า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  แต่นี่การเห็นคือเห็นเห็นตรงกับคุณแบบ
มันจะมีเห็นสองแบบค่ะพี่เจคือเห็นแบบเละเทะเละแบบเละตุ้มเป๊ะน่ากลัวอะไรเงี้ย
อืมอืม เอ๊ะ อ่าอ่า
อันนี้ไม่ดี
อ่า
เป็นเป็นแบบเขาเรียกว่าสัญญาณเก่าที่มันไม่ดีที่ติดมาแต่อันนี้คือเห็นแบบเป็นคนปกติไง
อ่าฮะอ่าฮะ อ่า
อืมหนูก็เลยคิดว่าเนี่ยน้องน่าถ้าเก็บความละเอียดไว้ได้ ไปอีกสักพักนึงไปอีกยาวๆเนี่ยนะคะ
อืมอืมอืม
ก็จะช่วยคนอื่นได้อีกเยอะ
อืมอืม
อืม
อันนี้ผมขออนุญาตจริงๆนะผม ผมไม่ได้เอาน้องมาทำอะไรเรื่องแบบนี้
คอนเทนต์นู่นนี่นั่นไม่ใช่
ไม่ใช่แต่น้องนี่คือบ้านที่น้องอยู่
เป็นบ้านของน้องเขาเอง
ใช่น้องเห็นเมื่อกี้นี้ผมใช้คำว่าพอคุณออฟบอกว่าเห็นผู้หญิงคำว่าหญิงชนกันเลยพูดพร้อมกัน ทำอะไรอยู่ลูก
นั่งหวีผมอะค่ะ มันเหมือนไม่ใช่หวีผมแต่แบบทำอะไรกับผมสักอย่าง
อ่าฮะ
คือถ้าหวีมันจะเห็นเป็นอาการหวีแต่อันนี้มันเห็นเป็นเป็นอาการแบบ
อ่าอ่า
เหมือนจับผม
อย่างเงี้ยอืม
อ่า หนูอยู่บ้านหลังเนี้ยหนูเห็นบ่อยไหม
อืมก็บ่อยค่ะ แค่ไม่ได้เล่า
แค่ไม่ได้เล่าห้องนี้เนี่ยเป็นห้องของ
พี่สาวแฟนคุณหมวย
พี่สาวแฟน
ใช่ตอนนี้พี่สาวแฟนนอน
ซึ่งเมื่อก่อนคุณพ่อก็นอนอยู่ตรงนี้
ใช่
คุณแม่นอนนี่
ใช่ค่ะ
คุณหมวยและก็พี่สาวนอนตรงกลาง
ใช่ ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะนอนรวมกันในห้องนี้อาจารย์เต้ การที่บ้านหันทิศเหนือแบบนี้นะเมื่อยี่สิบสองปีที่แล้วเขานอนกันมาแบบนั้น มีผลไหม
ตะกี้ไล่นั่งไล่ดาวอยู่
อืม
ว่าทำไมมันจึงเป็นผู้หญิงคราวเนี้ยกลายเป็นว่าตอนที่บ้านเขาเปลี่ยนแปลงที่พ่อเขาเสียเนี่ย
ครับ อืม
อันนั้นนะหมดยุคเจ็ดคือหมดจริงๆหมดยุคเจ็ด
อ่าฮะ ครับ
กลายเป็นว่าบ้านกินพลังงานยุคแปด
อืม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 
พอพอกินพลังงานยุคแปดปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือ
อ่าอ่า
มันเป็นดาวดาวผู้หญิงเราเรียกว่าดาวผู้หญิงแล้วกันเนาะ
อืม อ่า
ตำแหน่งดาวผู้หญิงมันขึ้นกลางบ้าน
ครับ
ขึ้นกลางบ้านก็อย่างที่บอกชิ่งชิ่งชิ่งออกหน้าบ้าน
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นในตำแหน่งที่เจออะที่น้องเจอตรงบันไดที่เราบอกอ่ะมันจึงเป็นเครื่องยืนยันอย่างหนึ่งว่าผีกับพลังงานตรงเนี้ยมันอยู่ในตำแหน่งที่ใช้งานเดียวกัน
เขาก็จะต้องมีตำแหน่งที่เขาสามารถอยู่ได้
ใช่คือเหมือนพลังงานมันมูฟมาแล้วก็
ถูกไหม
เป็นแกนแต่เนื่องจากว่าบ้านอ่ะมันเป็นลักษณะบ้านตอนเดียวเพราะมันเป็นเป็นตึกแถวเพราะฉะนั้นมันก็เลยแบ่งโซนไม่ได้ว่าอ่ะพี่เจโซนนี้ผมยืนตรงนี้ไปยืนตรงนู้น
อ่าฮะ อืม ครับ อืมอืมอืม
เราก็เลยเห็นว่าอยู่ในห้องก็คือ
อยู่ในห้องเหมือนกัน
ในห้องแต่จริงๆก็คือโซน
อ่าเพราะฉะนั้นเขาอาจอยู่แค่มุมใดมุมหนึ่ง
ใช่
ได้เท่านั้น
ใช่เพราะแนวแกนที่ที่เจอเนี่ยมันก็จะเป็นแนวแกนเหล่านี้
ถูกไหม อ่าฮะเมื่อสักครู่นี้ผู้หญิงเขานั่งอยู่ตรงนี้เลย
อ่าเนี่ยแหละแกนเนี่ยแหละ
แกนกลางเลย
แกนกลางเนี่ยแหละ
อ่าคุณออฟคิดว่าเป็นเจ้าที่เจ้าทางหรือเป็นอะไรไหม
ไม่
อืม
ไม่คุณมองเป็นอะไร
แต่พยายามพยายามแสดงตัวอย่างนั้นใช่ไหม
ก็เออใช่
อ่าฮะ
อืม
หนูมองว่าที่นี่ไม่ไม่ได้มีเจ้าที่แต่เดิม
อืม
อืม
ต้องบอกแบบนี้
ใช่
อืม
คือแต่เดิมอาจจะมีค่ะแต่ว่าไม่ได้อยู่แล้วนะ
อืม
อืม
ตอนนี้
อืมฮึ
ถูกต้อง
ก็เลยมีคนมา มากหน้าหลายตาผ่านเข้ามาแสดงตัว
เพื่อจะอยากเป็น
เข้ามาได้
เสนอตัวเองเป็นแคนดิเดต
อ่า